ครับผมเขยเมืองแพร่จนคนหากินหมานสวัสดีครับท่านผู้ชม เจอนกดีอีกหนึ่งตัวครับ เสียงเล็ก คารมจัดครับแล้วเรียกทีด้วย เอาละครับผมไม่ดีแล้วครับ ตอนนี้มันยังไม่มาแถวนี้นะครับ ปกติอยู่ตรงนี้แหละ เอาครับรอสักครู่ครับ ขุนแผนมาครับวันนี้ อ้าวแคท มาอยู่นี่เหรอ เอาครับท่านผู้ชมครับเจอนกดีแต่ก็เจอโลกสวยครับ เอาละครับผม ตรงนี้ผมไม่ได้ตั้งกล้องนะครับเป็นตัวหมายที่ว่าเมื่อกี้นี้นะครับที่ว่าโลกสวยนะครับ เราไม่ได้ไปตั้งตรงนั้นนะครับเพราะว่าที่มันนอนอยู่ต้นสักนี้นะครับ ตอนที่ผม ต่อนะมันบินไปนู่นนะครับมันบินลงจากต้นสักนะครับนี่กำลังโต้กันอยู่ครับ คารมน่าจะได้ยินแล้วนะครับ มันกำลังคูใส่กันอยู่ครับ นี่ครับเห็นตัวอยู่ มีขัดมีหนุนนะครับแล้วคูดีด้วยครับนกตัวนี้คูเก่งนะ เพราะมันเป็นโล่งครับเป็นสายไฟโล่งนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เอากล้องขึ้นมันระแวงครับ เฉลยตัวนี้ ดูมันจะโดดจะโดดหลายทีแล้วครับมันไม่ยอมโดด เป็นนกที่เรียกถี่นะครับนกตัวนี้ครับไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า ดู เมื่อกี้มันจะโดดแต่มันก็บินแบบมันระแวงมันครับทำอย่างนั้นโหเราได้ก่อนที่เขาจะออกมา น่าจะได้ตัวไวกว่านี้นะครับ เพราะมันดุอยู่ครับวันนั้นผมมา มันตีกันอยู่กับอีกตัวหนึ่ง โอ้ขัดอีกแล้วครับ อย่างว่าตรงเสาไฟตรงนู้นถ้าหากว่าไม่มีโลกสวยนะน่าจะโดดอยู่ครับน่าจะได้อยู่ เพราะไอ้แผนมันกระดิกปีกเรียกแล้วครับจังหวะนั้น อย่างว่าแล้วครับ ก็ว่าให้ข้าวกินทุกวันเนาะ เรา ต้องเอาลงนะครับ หาที่ใหม่ครับ เอาครับตอนนี้อัดกันอยู่ครับ เจ๋วเลยแหละครับเฉลยตัวนี้ เสียดาย จังหวะครับ คูใส่กันอยู่ครับเฉลยก็ยังแบบมันระแวงด้วยเนาะตัวนี้ยังว่านะ น่าเสียดายครับถ้าไม่ได้ก็ แต่ว่าเข้ามาร่วมแล้วครับ ยังไงก็ต้องรอรอชมครับผมได้ไม่ได้ก็ เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม กว่าจะได้ตัว แต่อย่างว่า ผมไม่ได้ทำคลิปเนาะกลัวมันระแวง เพราะว่า มันไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปนะครับไม่ได้ตั้งกล้องไว้ เพราะว่ามันระแวงครับเราดูดูแล้วมันหลายรอบแล้ว มันมันจะเหยียบไม่เหยียบจะเหยียบไม่เหยียบเนาะจังหวะที่ว่า เราไปต่อหน้าบ้านเขาน่ะ เนี่ยมันนอนต้นสักเนี่ยครับ ผมก็เลย ย้ายมาต่อแบบโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต้องขออภัยครับ ตัวนี้มี หนุนสองหนุนสามนะครับ มีขัดหนึ่ง ได้ยินขัดเดียวนะครับ หนุนสองหนุนสามแต่ขัดเดียว เมื่อกี้เราไปต่อตรงนู้นนะครับ หน้าบ้านเขาอยู่ตรงนู้น ผมก็เลยย้ายมานี่ เป็นสี่แยกนะครับ โอ้ได้ตัวก็ดีแล้ว เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวผมจะเอาลงเลย นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับทางขัดทางหนุนครับเสียงเล็กครับ เรียกทีด้วย รอสักครู่ครับ นี่ครับท่านผู้ชม ไม่ได้ตั้งกล้องครับต้องขออภัยครับเพราะว่า จังหวะที่ว่าเราตั้งหน้าบ้านเขาเนาะมันเข้ามาข้างหลังนี้ครับแล้วมันเห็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 นภาพ อยู่ในกล้องนะครับมันก็เลยตกใจนะ ก็เลยไม่กล้าโหหัวใหญ่ครับ ดูสร้อย สร้อยทีนะครับ แข้งใหญ่ครับ ก้อยใหญ่ครับ แข้งใหญ่ก้อยใหญ่ ดูปลายออกสีทองนะครับ ปลายสนับปีก ดูครับ ออกเป็นสีทองเนาะดู หางยาว ขุนแผน สุดยอดครับ เอาละครับเดี๋ยวผมจะปลดให้ชมอีกทีหนึ่ง ได้ตัวก็ดีแล้วครับ <laughs> แต่ละที่ เจอแต่โลกสวยครับเจอนกดีๆเนี่ย เนี่ยครับ ดูครับตัวใหญ่ด้วยนะครับนกตัวนี้ ดูลายสนับปีกนะครับ สีจะออกเป็นแบบสีทองทองแดงๆนะครับสีทองทองนะครับ ส่วนของขุนแผนเห็นไหมครับผิดกันเลยครับ ดูครับ ดูลาย สีปลายปลายสนับปีกนะครับผิดกันเลยครับกับขุนแผนนะครับ ดูครับ อืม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  ตัวใหญ่นะครับ เฉลยตัวนี้ครับ แต่ว่าก้อยหักนะครับ ก้อยหักนะครับตัวนี้ครับ ก้อยหักอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับนกตัวนี้สวยนะ ไม่รู้ว่ากี่กุกครับแต่สวยอยู่ครับนกตัวนี้ตัวใหญ่ ก้อยหักนะครับปลายก้อย นี่ครับ ก้อยหักไปครับ นิ้วไม่ได้ด้วนนะ แต่ว่าก้อยหัก เนี่ย เนี่ยครับก้อยหัก ก้อยใหญ่ครับนิ้วใหญ่ครับนกตัวนี้แข้งใหญ่ มีอายุแล้วนะครับนกตัวนี้ อายุดีแล้วนะครับ ไม่ใช่นกหนุ่ม เอาละครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปนะครับผม เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับผมกับขุนแผนนะครับต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม